สวัสดีครับทุกตอนนี้ก็อยู่กับผมอันคูล็อกเกอร์นะครับตอนนี้ก็อยู่กับเกม Lego Star Wars ภาค 3 นะครับผม<laughs> Lego ภาคแรก <laughs> เป็น story ที่เราจะมาเล่นกันครั้งแรกนะฮะ แหมตอนแรกก็ถ่ายไม่ fail นะฮะมาอันนี้แหละไม่ fail แน่นอนครับผม เสียงถ้าเสียงเกม ดังก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ skip ไปเลย ก็มาไปเข้าในเลโก้นะฮะอ๋อโยโยโยโอ โอ้โหโยโอโยเต้นเต้นอมทุยกด K นะครับ เพื่อเป็นการสะกดจิตนะครับผม K แล้วก็กดตรงนี้ครับ เคยเล่นแล้วนะฮะเล่นตอนหลังไมค์นั่นเอง กด J เพื่อกระโดดนะครับ ฮึบ อ่ะล่วง ไปอย่างช้าๆช้าๆ โอเคนะครับแล้วก็เปลี่ยน กด K นะฮะดึง โอ เคครับ โอเคนะเปลี่ยนตัวนะครับโอ้ย กด K นะครับ เราเปลี่ยนตัวนี้เพื่อสะกดจิตนะครับ เฮ้ย โอเค กด โอเคฮะกด U ครับผม ชนมันให้ได้ฮะไป ออกไป ไปไหน ดักหน้าเราดักหน้าเราดักเฮ้ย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 ไปไหนวะ หนี หนีอ๋อ อี ชนให้หมด ชนให้หมด ไปไหนไปไหนคิดว่าเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ คิดว่าเร็วเหรอ เหยียบมากเลย เฮ้ยอ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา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  ไปไหนไปไหนไปไหน อันนี้ก่อนเพื่อน เออ แค่เกมเลโก้เรายังแหลกขนาดนี้ <coughs> ไปทำตามเนื้อเรื่องต่อดีกว่า อ๋อ โห ไม่โดนนะเนี่ย สบายใจเฉิบเย้ <coughs> มาเลย โอเคนะครับ เราจากตามเรื่องต่อครับ ฟัน ตรงขามันนะครับ อ้อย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  อ้อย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 ต่อยต่อย อ้อยต่อยหน้าพังไปแล้วครับหนึ่งขา โอเคครับฟันครับ กัดจออ้อเอ้ยเอ้ยโอเค ต่อไปก็ กด U ตรงนี้นะครับ กดชน ชน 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 พอพอพอ โอเค จับ ไว้ ตัวนี้ก็ นี่นะทำอะไรของนายอี เฮ้ยโอ้โห กด U ครับผม นี่ โอเคครับ กด H หันมาทำไมไอ้แม่งขอขับ อีกครั้งเดียวครับเฮ้ย เปลี่ยนตัวนั่นแหละ เกือบ ป่าวะเกือบไม่เกือบโอเคนะอ่าน อี นี่นะปัด โอเคตามเรื่องกันต่อครับ ไปไหนครับไปไหนเพื่อนไปไหน เฮ้ย ไปไหนวะ ไอ้นี่นะ นี่ไอ้เหรอ ไปไหนครับไปไหนครับไปไหน ตกครับตก อีตาย โอเคครับได้เกิดก็ต่อเนื้อเรื่องกันต่อเลยนะครับ โอเคครับผม ดำเนินเนื้อเรื่องต่อครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยปัดปัดครับปัด นี่ก็การเคลียร์ของเกมนี้นะครับ โอเคครับ รอ นี่นี่นี่อ๋อ โอเคครับปิดครับ ออกไป ออกไปดิ อันแหละ เปิดรับ นี่นะนี่นะอุ้ย เอื้อตาย เอาละครับอยู่เล่นต่อนะครับ เฮ้ยเอ้ยนะ เฮ้ยเฮ้ย ฮึบ อ้อ ภารกิจของเราคือเปิดพวกนี้ให้หมดนะครับ แล้วก็ปิด ฟัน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  โอเค อันสุดท้ายเรียบร้อยครับ จะบอกไว้นะถ้าเป็นตามเนื้อเรื่องปุ๊บผมจะไม่พูดนะครับ การเล่นไปตามเนื้อเรื่องไปเลยครับผม ได้ free play unlock นะครับ level complete free play unlock ก็ได้ OB อ๋อ เราเข้ามา3ตัวนะฮะที่เราได้เล่นไปเมื่อกี้นะครับ ที่ถูกจับกลุ่ม โอเคครับ โอเค 21,900 นะ20 Golden Bear Level Compare ก็นะครับ แม่ โอเคถ้าก็จบ chapter แรกไปแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม นะ โอเคแป๊บนึงนะครับ โอเค ไปก็เจอกันคลิปหน้านะครับ ตอนนี้ก็ขอสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ เจอกันในคลิปหน้า story ว่า story ที่2นะครับ goodbye ฮะ bye bye ครับ